สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของแมนซิตี้นะครับที่รอดพ้นโทษแบนยุโรปนะครับสองปี หลายฝ่ายก็งงงวยนะครับเดี๋ยวมาดูเบื้องลึกเบื้องหลัง ควันหลงกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของทอดแคนเวลแล้วก็จามาลูอิสนะครับสองดูโอจากนอริชซิตี้นะครับวันนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยว่าลิเวอร์พูลจ้องสอยสองคนนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเดียนรอบเรนที่อาจจะขยายสัญญาออปชั่นเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะขายขาดรวมไปถึงเรื่องราวของเลบรอนเจมส์นะครับที่อาจจะมีส่วนร่วมในการที่ boost ยอดขายให้กับลิเวอร์พูลกับไนกี้เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับเว็บไซต์ Liga เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับก็ใครอยากสนุกสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอได้เลยนะครับมีระบบสร้างรายได้ด้วยลิงก์รับทรัพย์ค่าคอม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ รวมไปถึงสปอนเซอร์เจ้าอื่นนะครับอย่างกระเบนเน็บนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บยาถ่ายหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองสามารถสั่งซื้อแล้วก็สอบถามได้ที่แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์แรกในเอเชียด้วยที่ได้รับตาสกอตพิซซ่าทัวร์จากนิวยอร์กนะครับซึ่งเหมือนเชลชวนชิมในโลกของพิซซ่านะครับตอนนี้มีสามสาขานะครับมีสาขาที่นวลจันทร์นิชดาธานีแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์เร็วๆนี้จะเปิดสาขาใหม่ที่อารีด้วยโทรสั่ง Delivery กลับบ้านก็ได้นะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้านะครับการันตีความอร่อยนะครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับสปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้ มาดูกันที่ข่าวสารกันเลยนะครับไล่เรียงกันไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็มี stream เกมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละนะครับ แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรือรอดโทษแบนไปแล้วแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวที่หงส์ต้องอุดรั่วนะครับกับการที่ถ้า เสียเดยันรอบเรนไปเนี่ยนะครับเอาใครเข้ามาแทนดีเป็นมุมมองจากผมแล้วก็เล่นเกมให้ดูด้วยนะครับก็ลองไปดูกันได้สำหรับ stream เกม FIFA ออนไลน์เมื่อวานนี้นะครับใครว่างๆไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ รวมไปถึง ภาพการซ้อมนะ มาดูภาพการซ้อมดีกว่านะครับสำหรับการซ้อมเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานี้วันอะไรเนี่ย เมื่อวานวันจันทร์นะครับ session การซ้อมเมื่อวันจันทร์ ก็จะเห็นนักเตะเราก็ยังมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับลอฟเรนที่มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากเซนิตก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสปกตินะครับซาร่าก็ยิ้มแย้มแล้วสิ่งที่จับได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนเสื้อ เสื้อซ้อมเมื่อวานนี้จะเป็นเสื้อเสื้อรุ่นใหม่คือปกติไอ้เสื้อสีฟ้าฟ้าอ่อนๆฟ้าฟ้าน้ำทะเลเนี่ยเห็นอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีคลิปดำแบบนี้แล้วก็ตรงตรงนี้ด้วยแสดงว่าอันนี้มันเหมือนกับ ใส่เสื้อตัวใหม่เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ หรือเป็นคอลเลกชันใหม่เนี่ยเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจนะเนี่ยตรงซาร่าเขาจะใส่เสื้อแบบแปลกๆมี มีที่แขนด้วยนะครับแล้วไม่ใช่แค่ซาร่าคนเดียวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรูปชากิรี่นะ ชากิรี่ก็ใส่เสื้อคล้ายๆกับทางเนี่ยฮะชากิรี่ใส่เสื้อเหมือนเหมือนกับซาร่าเลย นะครับ ก็เรียกได้ว่าได้เห็นเสื้อใหม่ด้วยแล้วก็เห็นนักเตะเรามาซ้อมแต่ว่าในภาพการซ้อมเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่ไม่ได้อยู่ในภาพการซ้อมนั่นก็คือเคอร์ติสโจนซึ่งทางเอ็กโคก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าเคอร์ติสโจนหายไปไหนแต่เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่าเคอร์ติสโจนอยู่ไหนก็ต่อเมื่อ ค่ำๆวันนี้ ค่ำๆวันนี้เนี่ยเคอร์ทางด้านเจอร์เกนคล็อปก็จะสัมภาษณ์แถลงก่อนเกมที่จะบุกไปเยือน อาร์เซนอลนะครับในคืนวันพุธนี้ที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยเจนคล็อปจะแถลงก่อนเกมความพงความพร้อมต่างๆดังนั้นเดี๋ยวเราจะได้รู้แน่ว่าเคอร์ติสโจนหายไปไหนอาจจะแค่หายไปธรรมดาหรือเปล่าหรือเจ็บหรือไม่เจ็บเราไม่ทราบเดี๋ยวมารอติดตามกัน ส่วนภาพที่เป็นภาพสีสันนะครับผมชอบภาพนี้นะจอห์นอาร์เทอร์เบิร์กเนี่ยโค้ชผู้รักษาประตูของเราเนี่ยก็เล่น ไอ จี ด้วยนะครับเล่น ไอ จี ด้วยแล้วก็โพสต์ภาพนี้ครับเป็นภาพที่ว่า เตรียมตัวก่อนเกมเจอกับอาร์เซนอลนะ กับเหล่าผู้รักษาประตูที่อยู่กันครบทีม คือปกติผู้รักษาประตูจะอยู่กันไม่ครบขนาดนี้เพราะว่าบางทีพวก ประตูดาวรุ่งก็จะไปอยู่ในทีมชุดดาวรุ่งอ่ะอย่าง อ่ะเคเลเฮอร์เนี่ยซ้ายสุดเนี่ย เคเลเฮอร์เนี่ยก็จะอยู่ในชุด ยู ยี่สิบสาม ถูกไหมครับ ส่วนอ่าวินเทส วินเทคจาลอสเนี่ยคนนี้อยู่ ยู สิบแปด แล้วคนนี้เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ย เจนคอปชอบมากและเจนคอปจะให้ดันขึ้นสู่ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็เคเลเฮอร์อาจจะปล่อยยืมอะไรแบบนี้ เนี่ยก็อยู่ แล้วก็โรนแกนก็อยู่อาร์เดรียนก็อยู่อาริซงเบเกอร์ก็อยู่เออเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นผู้รักษาประตูอยู่กันครบแบบนี้แล้วจอห์นอาร์เทอร์เบิร์กก็โค้ชผู้รักษาประตูเราก็โค้ชโพสโพสภาพนี้เองเลยว่าเออนี่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะเออ ก็เป็นสีสันเจนเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เกมที่เจอกับอันนี้เป็นการสัมภาษณ์เบื้องต้นนะยังไม่ใช่สัมภาษณ์ก่อนแถลงก่อนเกมนะแต่อันนี้ นักข่าวของเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี อาจจะไปสัมภาษณ์สั้นๆมา เขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากในการเจอกับอาร์เซนอลนะเราก็จะพยายามเตรียมทีมให้ดีที่สุดเรายังมีเวลาเตรียมทีมเพิ่มอีกวันหนึ่งนะแล้วก็แน่นอนเราก็มีจุดที่ได้เปรียบอาร์เซนอลอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราได้วันพักมากกว่าอาร์เซนอลวันหนึ่งเราเตะวันเสาร์อาร์เซนอลเตะวันอาทิตย์ตรงนี้เราทำให้เรามีเวลาเตรียมทีมมากกว่าอาร์เซนอลวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเจนเขาก็บอกว่า รอเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากๆเมื่อวานนี้หลายๆคนน่าจะทราบกันไปแล้วนะครับผลโทษแบน ของทางแมนซิตี้ ประกาศประกาศออกมาประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่บ้านเรานะครับ อ่ะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแมนซิตี้เนี่ยโดนยูฟ่านะครับยูฟ่าคือสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะเป็นคนตั้งข้อหาลงโทษแบนสองปี ลงโทษแบนห้ามเล่นเกมยุโรปแล้วก็ปรับเงินอีกสามสิบล้านปอนด์อ่ะสามสิบล้านยูโรนี่คือโทษที่ทางยูฟ่าตั้งแต่ทีนี้แมนซิตี้ครับนำเรื่องนี้ นำหลักฐานต่างๆนำอะไรของตัวเองแย้งส่งสู่ศาลศาลนะเป็นศาลกีฬาโลกส่งมาสามเดือนแล้วมั้ง ล่าสุดผลประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่า ซี เอ เอส นะครับหรือว่าศาลกีฬาโลกเนี่ยยืนยันนะครับว่ายกเลิกโทษแบน นะเพราะว่าหลังจากวิเคราะห์หลักฐานหลักฐานและศาลตัดสินให้ยกเลิกโทษแบนแมนซิตี้ในเกมยุโรปสองปีนะครับแต่ว่าแล้วก็ค่าปรับเนี่ยจากเดิมที่ยูฟ่าตั้งเอาไว้สามสิบล้านเนี่ยลดลงเหลืออยู่เพียงแค่สิบล้านยูโรนะครับปรับในฐานที่ แมนซิตี้ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับยูฟ่าตอนที่ขอสอบสวนแมนซิตี้ ไม่ยอมให้สอบแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้สอบสวนนั่นคือเงินสิบล้านที่ปรับไปนะครับส่วนเรื่องหลักธงหลักฐานการปลอมแปลงเอกสารการปลอมแปลงเอกสาร sponsorship ต่างๆที่ถูกตั้งข้อหามานั้นทางศาลกีฬาโลกมองว่าหลักธงหลักฐานไม่แน่นพอแล้วก็มันหลักฐานเก่าซึ่ง นั่นแหละทำให้ไม่ลงโทษแบนสองปีเท่ากับว่าแมนซิตี้รอดโทษแบน นะครับก็เกิดความงงงวยอยู่เหมือนกันนะอ่ะถ้าจะถามถึงข้อดีมันก็มีอยู่อย่างเดียว นะนั่นก็คือทาง Daily Mail เนี่ยรายงานว่าไอ้เงิน สิบล้านยูโรเนี่ยหรือคิดเป็นเงินปอนด์เก้าล้านปอนด์เนี่ย ส่วนแบ่งตรงนี้จะถูกกระจายสู่สโมสรในที่แข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในยูโรปาลีกที่ นะที่ทำตามกฎ เขาว่าอย่างนั้นสื่อเขาว่าอย่างนั้นก็แปลว่าลิเวอร์พูลแมนยงแมนยูจะได้ส่วนแบ่งที่ จากจากไอ้จำนวนเงินก้อนนี้ที่เป็นค่าปรับของแมนซิตี้นะ แต่ว่าผมดูแล้วมันก็ไม่ได้คุ้มอ่ะอ่ะผมต่อให้ลิเวอร์พูลได้ส่วนแบ่งจากตรงเนี้ย ล้านหนึ่งเลย แต่การที่ แมนซิตี้รอดพ้นโทษแบนแล้วแล้วถ้าสมมุติจริงๆในเบื้องลึกเบื้องหลังแมนซิตี้ผิดจริงแต่ไปรอดรอดในแบบนี้ได้เนี่ย ผมว่าไม่คุ้มนะเงินที่ได้เราได้มาล้านหนึ่งแต่แมนซิตี้รอดในสิ่งที่กระทำผิดแบบสมมุติถ้าผิดจริงๆนะเอาเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังไอ้หลักธงหลักฐานมันเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าก็ตามนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงแล้วกัน อ่าเป็นอดีตหัวหน้าฝ่ายสื่อสารนะครับของทางยูฟ่านะครับอย่างวิลเลียม นะกาลิกาลินาดนะครับเขาออกมาแสดงความเห็นนะครับเขาบอกว่าเฮ้ย การที่ ซี เอ เอส นะยกเลิกโทษแบนของแมนซิตี้เนี่ย มันมันจะทำให้เกิดผลกระทบโดยรวมต่อ ต่อ โลกฟุตบอลในอนาคตเลยนะครับเพราะว่า มันเท่ากับว่าอ้าวถ้ามันมีช่องทางนี้สามารถรอดได้กับการ ปลอมแปลงเอกสารหรืออะไรต่างๆนานาปลอมแปลงเอกสาร sponsorship เพื่อให้สอดคล้องกับ Financial Fair Play หรือกฎควบคุมทางการเงินของยูฟ่าเนี่ยถ้ามันทำแบบนี้ได้ต่อไปนะครับ นะ ซาอุดิอาระเบียกาตาร์อาหรับเอมิเรตส์พวกนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือแม้แต่จีนอาจจะร่วมเข้ามาเป็นนายทุนแล้วก็ แล้วก็ทำในลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่า การปรับสิบล้านเนี่ยเขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนการ like like you are give giving a tip to waiter คือ in cafe เหมือนคุณให้ ให้ทิปบริกรให้ทิปบอยให้ทิปเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารอ่ะ มันสิบล้านมันเป็นเงินจิ๊บจิ๊บอ่ะสำหรับแมนซิตี้อ่ะนะครับ ตรงเนี้ย ในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบกับโลกฟุตบอลเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าอ่ะมันก็มีบางทีมหลายๆทีมเราเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะผมบอกเลยว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่สถานะของ Financial Fair Play โคตรของโคตรจะดีไม่มีติดลงติดลบอะไรทั้งนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในกรอบอยู่ในกฎพวกทีมที่อยู่ในกรอบในกฎ ก็เสียประโยชน์เจอกับทีมพวกนี้ที่สามารถซิกแซกส่งเงินผ่าน sponsorship อะไรแบบนี้ได้ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้อนาคต เกิดปัญหาหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งคำถามของของทาง อดีตนะครับ อดีตหัวหน้าฝ่ายการสื่อสารของยูฟ่าคนนี้ที่ออกมาพูดถึงนะก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างก็งงงวยเหมือนกัน ทีนี้ในเรื่องของการที่แมนซิตี้รอดพ้นโทษแบนเนี่ย แมนซิตี้เองเขาก็จะ วางแผนการซื้อขายได้อย่างมั่นคงแล้วล่ะเขาเล็งไปที่การเสริมกองหลังการปรับปรุงแนวรับนะครับเพราะว่าพวกเขาแนวรับมีปัญหาจริงๆนะครับจอห์นสโตนโอตาเมนดี้รั่วเหลือเกินนะครับแฟร์นันโยก็แก่แล้วเอามาเล่นตัวรับอีก มีแค่ลาป๊อกคนเดียวที่ใช้งานได้ คูลิบารี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายครับเทเลกราฟบอกว่าคูลิบารี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของแมนซิตี้นะแต่ของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจคูลิบารี่นะ แล้วก็ฝันที่ใครๆเคยวาดฝันกันเอาไว้ว่าเควินเดอร์บอยจะมีโอกาสบ้างไหมล่ะที่จะมาลิเวอร์พูลน่าจะจบลงแล้วนะครับเพราะว่า ทางด้านเทเลกราฟก็รายงานเหมือนกันว่าเดอร์บอยเนี่ย พร้อมที่จะอยู่กับแมนซิตี้ไปเลยจนจบสัญญา สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบัน เดอร์บอยอายุเยอะแล้วนะครับยี่สิบเก้าปีถ้าถึง สองพันยี่สิบสามเนี่ยอีกสามปีใช่ไหมสามปีก็สาม สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองอายุสามสิบสองนะครับเดอร์บอยอายุสามสิบสองเนี่ยหมดสัญญากับแมนซิตี้แล้วจะพิจารณาตัวเลือกของตัวเองครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะจะไปไหนจะย้ายไปไหนต่อหรือไม่ปิดโอกาสด้วยนะครับในการไปเล่นเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ด้วยครับ ดังนั้น คงเป็นทางคู่ขนานแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับเควินเดอร์บอยนะครับ มาดูกันที่เรื่องเรื่องราวของเดยัน ลอฟเรนนะครับก็มีรายงานจากสองสื่อที่น่าเชื่อถือหนึ่งเลยก็คือ โก ดอท คอม ที่รายงานโดยนักข่าวสายหงแดงอย่างนิวโจนส์แล้วก็รวมไปถึง Liverpool Echo นะครับรายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลนะครับเตรียมที่จะใช้เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข ออปชั่นนะออปชั่นต่อสัญญาลอฟเรนอีกหนึ่งปี อ่ะปัจจุบันลอฟเรนเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีครับ นะปัจจุบันลอฟเรนเหลือสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งปีแต่ในเบื้องเบื้องลึกของสัญญามันมีเงื่อนไขต่อเพิ่มได้อีกหนึ่งปีเท่ากับว่า ลิเวอร์พูลมีเจตจำนงที่จะใช้สัญญาใช้เงื่อนไขตัวนี้ก็จะทำให้ลอฟเรนมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลไปถึงปีสองพันยี่สิบสองหรือสองปีนั่นเอง แล้วมันมีผลยังไงเมื่อวานนี้เพิ่งมีข่าวว่าเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กให้ความสนใจลอฟเรนใช่ไหมครับใช่ครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสนใจลอฟเรนอันนั้นเรื่องจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ confirm แต่ การที่ลิเวอร์พูลต่อสัญญาเพิ่มแบบนี้แปลว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการขายแบบ ไม่ต้องการเสียฟรีนะคือมันมีข่าวมีข่าวลือว่าอาจจะยกเลิกสัญญาแล้วก็ย้ายแบบฟรีๆแต่ไม่ใช่ผมบอกไปแล้วเมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่าลอฟเรนเนี่ยลิเวอร์พูลต้องการทำเงินจากลอฟเรนถ้าลอฟเรนจะอยากย้ายจริงๆการต่อสัญญามันหมายความว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เขาเขียนเลยนะครับว่า แม้ว่าจะต่อใช้ออปชันในการต่อสัญญา but are still likely to sell Croatian this summer นะครับ ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะขายลอฟเรนในซัมเมอร์นี้อยู่ดี ถ้าตัวนักเตะอยากย้ายและได้ในราคาที่เหมาะสม ดังนั้น ผมว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทำเงินกับลอฟเรนครับ ถ้าลอฟเรนอยากย้ายนะครับ ก็รอดูนะ ส่วนในเรื่องของ ชากิรี่ก็มีสื่อจากสื่อจากตุรกีนะครับ นะ สื่อจากตุรกีนะครับ เป็นเป็นนักข่าวตุรกีที่ชื่อว่าเออร์คุส อุสเติร์กนะครับจากสื่อที่ชื่อว่า ที วี บูสปอร์ เขาบอกว่า ชากิรี่เนี่ยนะได้รับความสนใจจาก เฟเนบาเช่นะ เออชากิรี่เนี่ยได้รับความสนใจจากเฟเนบาเช่แต่ว่า ปัญหาเลยก็คือปัจจุบันเนี่ย ชากิรี่รับเงินกับเราเนี่ยปีละสามล้าน สามล้านยูโร แต่เฟเนบาเช่เนี่ยต้องการต่อต่อค่าเหนื่อยของ ลดค่าเหนื่อยของอ่าชากิรี่ลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรต่อปี ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าชากิรี่จะยอมไหม อีกเรื่องหนึ่งคือในสื่อนี้ไม่ได้ระบุเลยว่า ทางสโมสรในตุรกีเนี่ย คุยกับลิเวอร์พูลยังไงและยังไงอะค่าตัวเท่าไหร่ไม่มีการพูดถึง แต่แน่นอนลิเวอร์พูลเคยมีข่าวครับตั้งค่าตัวไว้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านกับสัญญาของนักเตะที่เหลือ สาม ปี ดังนั้นรอดูครับ มีข่าวอยู่เสมอครับว่าในรายของชากิรี่เนี่ยถ้าได้เงินค่าตัวที่เหมาะสมก็พร้อมปล่อยแต่ถ้าไม่ได้เหมาะสมอาจจะเก็บไว้อีกสักหนึ่งปี อันนี้รอติดตามกันดู เพราะว่าช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยครับมันเลยทำให้การซื้อขายทั้งขายเข้าขายออก มันเกิดความยากลำบากทั้งคู่ มาดูกันที่สองคู่หูนะครับสองคู่หูนะ สองคู่หูนี้นะครับจากนอริชซิตี้นะครับ จามาลลูอิสนะครับแล้วก็ทอดแคนเวลนะสองคนนี้ มีข่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจทั้งคู่ โดยต้นฉบับเนี่ยมาจาก เว็บไซต์นี้ครับ แคโรโรด ดอท เน็ต นะ น่าจะเป็นสื่อแฟนบอลสื่อของทางฝั่งนอริชซิตี้แหละ เขารายงานโดยอ้างแหล่งข่าวข้อมูลมาจากเดอะมิลเลอร์อีกทีนึงนะ ก็ย้ำนะครับว่าข่าวนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ข่าวเขาบอกว่า จามาลลูอิสเนี่ยแบ็กซ้ายของนอริชซิตี้แล้วก็ทอดแคนเวลเนี่ยตัวรุกของนอริชซิตี้เนี่ย ได้รับความสนใจได้รับการติดตามดูฟอร์มจากลิเวอร์พูลในการที่อาจจะมีการซื้อขายในซัมเมอร์นี้นะครับ ทั้งคู่ได้ homegrown ด้วยครับ เพราะว่า ทั้งคู่อยู่กับซ้อมกับสโมสรในในนอริชซิตี้มาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง เท่ากันด้วยนะ คนหนึ่งจามาลูอิสนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยคนซ้ายเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ส่วนคนขวาทอดแคนเวลเป็นตัวรุก ชาติอังกฤษก็ได้ homegrown ด้วย และสองคนนี้ก็เคยตกเป็นข่าวกับเราลิเวอร์พูลเขาบอกให้ความสนใจหนึ่งเลยแบ็กซ้ายก็คือเราต้องการตามหา backup ให้กับแอนดี้โรเบอร์สันซึ่งจามาลลูอิสเนี่ยก็เป็นข่าวกับเราในวันนี้ ขณะที่ตัวรุกเองลิเวอร์พูลก็กำลังมองหานะครับแต่ว่าทอดแคนเวลเนี่ยอาจจะ เป็นตำแหน่งเดียวกับเคอร์ติสโจนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับทีนี้ ถ้าถามผมนะครับ ผมมองว่าน่าสนใจทั้งคู่แต่ถามว่าใครมีโอกาสมากกว่า เอางี้ก่อน เจมส์เพียสนะครับนักข่าวตัวพ่อสายหงแดงของเราก็บอกนะครับว่า ในรายของทอดแคนเวลเนี่ยเขา เขามองว่าเป็นไปได้นะแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวแต่เขาเชื่อว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าหนึ่ง ลิเวอร์พูลชอบสอย นักเตะจากทีมที่ตกชั้น ไวนาดุมน็อตอะไวนาดุมนิวคาสเซิลตกชั้นชากิรี่สโต๊กตกชั้นโรเบอร์สัน ฮาวซิตี้ตกชั้น ดังนั้น จามาลูอิสถ้าตกชั้นไป ลิเวอร์พูลมีโอกาสนะครับการกับการไปสอยนักเตะที่คุ้มๆที่ราคาถูกๆจากทีมที่ตกชั้น แล้วจามาลูอิสเนี่ยเจมส์เพียสเคยบอกว่า ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าลิเวอร์พูล เคยเซ็นพวกเซ็นนักเตะประเภทอย่างนี้มาก่อนดังนั้นให้รอติดตามดู นะครับส่วน ทอดแคนเวลนี่ก็เป็นไม่ได้เคยมีข่าวกับเราแต่ถามว่าคนไหนเป็นไปได้มากกว่าผมก็ผมก็ยังมองว่าเป็นจามาลูอิสนะเพราะตำแหน่ง ตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวสำรองเนี่ย เรียกเหมือนลิเวอร์พูลกำลังตามหาอยู่จริงๆแล้วซึ่งถ้าจามาลูอิสราคาไม่แพงไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีข่าวเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นข่าวจากสื่อนี้ไปก่อน ส่วน ทอดแคนเวลผมมองว่าน่าสนใจแต่ ผมมองว่าตำแหน่งของเขาเขาเป็นตัวรุกริมเส้นอะ ถ้ามองว่าเป็นตัวรุกริมเส้นนะแต่ถ้าถ้ามองว่าเป็นตัวรุกริมเส้นนะก็ อืมจะน่าสนใจไหมกับการที่เป็นตัวตัวเลือก ตัวเลือกริมเส้นอ่ะเป็น backup ให้กับซาร่ากับมาเน่หรือ ถ้ามองว่าเป็นเป็นมิดฟิลด์กึ่งกึ่งมิดฟิลด์ตัวรุกกึ่งกึ่งมิดฟิลด์ก็จะไปซ้ำๆทับๆกับ กับเคอร์ติสโจนอีกซึ่งผมมองว่าลิเวอร์พูลกำลังจะปั้นเคอร์ติสโจนผมเลยมองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเอาทอดแคนเวลไม่คิดว่าในมุมของลิเวอร์พูลไม่น่าจะซื้อทอดแคนเวลผมเลยคิดแบบนั้นแต่จามาลลูอิสผมคิดว่ามีลุ้นเอาเป็นว่ารอติดตามกันนะครับส่วนอดัมลูอิสเนี่ย นะเมื่อกี้จามาลลูอิสนะแบ็กซ้ายของนอริชแต่จะแต่อดัมลูอิสของเราเนี่ยแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเราอ่าบรรลุข้อตกลงนะครับต่อสัญญาฉบับใหม่ สัญญาระยะยาวด้วยนะครับกับทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราเองนี่แหละปัจจุบันวัยยี่สิบปีแล้วนะครับ ต่อสัญญากันออกไปนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าภูมิใจนะครับอยู่กับทีมมาตั้งแต่ โอ้เยาวชน ยู หก เลยนะครับเรียกได้ว่า อยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุหกปีนะครับเป็นเยาวชนท้องถิ่นอีกคนหนึ่งของเราเหมือนกันนะครับ ส่วนเจมส์เพียสก็อัปเดตนะครับว่าการเซ็นสัญญาของอดัมลูอิสเมื่อสักครู่นี้ เป็นการต่อสัญญาระยะยาว และก็นักเตะจะย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวในซีซั่นหน้านะ ก็คือไม่ได้ไม่ได้มีพื้นที่ให้ในซีซั่นหน้าสำหรับชุดใหญ่แต่ก็จะปล่อยยืมไปเลยแต่ต่อสัญญาระยะยาวทิ้งเอาไว้แล้ว ก็ประมาณนั้น ปีหน้านะครับซีซั่นหน้ามีลุ้นนะครับว่าลิเวอร์พูลแล้วก็รวมไปถึงทีมในพรีเมียร์ลีกอาจจะมีลุ้นที่แฟนบอลเข้ามาในสนามได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนามแอนฟิลด์จุประมาณ ห้าหมื่นหกพัน เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่นหกพัน ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยระหว่างรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายจงฝ่ายจับต่างๆนานานะครับหาหาแนวทางในการที่จะให้แฟนบอลกลับสู่สนามได้เพื่อเอารายได้กลับเข้าสู่สโมสรแต่ละสโมสรบ้าง โดยรายงานจากสื่อเนี่ยก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถืออย่าง Independent นะครับ โดย Independent เนี่ยบอกว่า เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่หาทางแนวทางกันอยู่อาจจะต้อง ใช้วิธีการเข้าไปนั่งกันเนี่ยนั่งเว้นที่เว้นที่นั่งเว้นนั่งเว้นที่ ให้ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งทั้งหมด ก็รอติดตามดูอันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆสโมสรต้องการจะให้เกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นได้และปลอดภัยด้วยนะ ก็รอติดตามดูอันนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันส่วนเรื่องของ Brexit เนี่ยหรือว่าการที่อังกฤษจะออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยถ้ามันเกิดผลขึ้นได้เมื่อไหร่นะในอนาคตเนี่ยมันมีความจะเป็นไปได้เพราะว่าจะ Brexit เนี่ย การซื้อตัวในอนาคตของลิเวอร์พูลจะยากขึ้น นะโดยรายงานชิ้นนี้มาจากนักข่าวดังอย่างเดวิดออสตีนของ The Athletic ยู เค นะครับเขาบอกว่า system ใหม่เนี่ย คือจะ ต้องดูว่าผู้เล่นที่จะซื้อเข้ามาสู่แต่ละสโมสรเนี่ยเป็นยังไง ติดทีมชาติไปแล้วกี่นัดเคยลงเล่นในลีกนู้นนี่นั้นเป็นยังไงต้องมีดีกรีนิดนึงแต่เขายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ถ้าคุณซื้อผู้เล่นที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอะอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสอย่างตองกีเอ็นดอมเบเล่อย่างโรดี้ที่ไปย้ายไปแมนซิตี้เมื่อปีที่แล้วอย่างเงี้ย เออถ้าคุณซื้อพวกเนี้ยไม่มีปัญหา ซื้อได้ซื้อได้เลย นะเป็นนักเตะในยุโรปแบบนี้ซื้อได้ แต่ ถ้า เป็นประเภทอื่นๆอย่าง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 เกต้า ฟาบินโยอาริซงเบเกอร์โมซาร่าเนี่ย อันนี้อาจจะต้องรอดูครับว่าเอ๊ะมันจะทำให้การเซ็นมันยากขึ้นหรือเปล่ามันจะต้อง อยู่ที่ นักเตะเหล่านั้นต้องมีพรสวรรค์หรือว่าเล่นเป็นทีมชาติตัวหลักๆด้วยถึงจะมีลุ้นนะ เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้า Brexit มาเนี่ยถ้า Brexit มาสมมุติถ้ามาแล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้ซื้อมินามิโนะบางทีเราอาจจะซื้อมินามิโนะไม่ได้นะแต่เราซื้อก่อนที่ Brexit จะมาดังนั้นเราซื้อมินามิโนะได้และที่สำคัญพวกดาวรุ่งที่เราชอบไปเซ็นๆมากิจาน่าโฮเวอร์ลัสเซอร์ลายุที่อ่าวิเทสลาฟจาลอสหรือแม้แต่เซฟฟันเดนเบิร์กที่เราไปเซ็นมาเนี่ย พวกนี้มันเป็นดาวรุ่งที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีโอเคเป็นยุโรปจริงแต่ต่ำกว่าสิบแปดปีเราเซ็นไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะมีกฎอีกมากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ารอวันหนึ่งถ้า Brexit มันมาจริงๆเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดอีกทีหนึ่งเอาเป็นคร่าวๆประมาณนี้ ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของ ไนกี้ครับมีภาพหลุดออกมาอีกแล้วโอ้โหมาเป็นแบบครบครบทุกสี นะคงไม่พลาดแล้วล่ะน่าจะเป็นสีตามนี้นะครับ ชุดเหย้านะ ชุดเยือนหนึ่งเยือนสองแล้วก็ผู้รักษาประตูชุดสีเหลือง ไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับมีหลุดออกมาเยอะแยะเหลือเกินเนี่ยดูดิ นะ ก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละแต่เดี๋ยวรอวันที่หนึ่ง หนึ่งสิงหาเชื่อว่าน่าจะมีการเปิดตัวน่าจะประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสื้อใหม่เนี่ย ทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคเขามีการทำสกู๊ปเป็นพอดแคสต์นะครับ เป็นพอดแคสต์ด้วยพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเลบรอนเจมส์เนี่ยแหละ นะครับ ที่น่าจะมีส่วนร่วมในการ boost ยอดขายเสื้อไนกี้ให้กับลิเวอร์พูลได้ boost ยังไงอ่ะและต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเลบรอนเจมส์คือใครเลบรอนเจมส์คือ หุ้นส่วนสโมสรเราด้วยนะ เป็นซูเปอร์สตาร์นักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ซูเปอร์สตาร์ใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ไม่ผิดด้วยคำนี้ มีหุ้นส่วนซื้อหุ้นส่วนจากสโมสรเรา สองเปอร์เซ็นต์ ไปเมื่อหลายปีก่อนนู้นสิบปีแล้วมั้งซื้อไปอ่ะ ซื้อในราคา หกจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วรู้ไหมปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหกเท่าอย่างต่ำ กำไรบานแบะเลยนะเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครับเลบรอนเจมส์ แล้วตอนที่เราเซ็นสัญญากับไนกี้เนี่ยเลบรอนเจมส์ก็บอกพรีเมียร์ลีกอ่าเขาก็โพสต์ด้วยนะว่า เดี๋ยวคงจะมีร่วมงงร่วมงานอะไรกันแน่ซึ่งเราก็คาดกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าน่าจะมีการ collaborate กันหรือการร่วมงานกันบางบางอย่างในการ boost ยอดขาย นะซึ่งก็มีการพูดคุยกันนะครับในพอดแคสต์ว่าเป็นไปได้เลยคือโดยปกติแล้วเสื้อลิเวอร์พูลก็มียอดขายที่ดีอยู่แล้วแต่การที่ถ้าคุณได้คนอย่างเลบรอนเจมส์เข้ามาสวมเสื้ออะอาจจะขายเสื้อเป็นเสื้อแฟชั่นหรือเสื้ออะไรก็ตาม แล้วขายเสื้อ เป็นเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ให้โอ้โหการกระจายสารเนี่ยคำว่า you will never walk alone เนี่ยสมมตินะ ถ้าเลบรอนเจมส์ใส่มันกระจายไปได้กว่าเดิมแบบเป็นสิบเท่าเขาใช้คำว่าสิบเท่าเลยนะครับ อ่ะ มันเวอร์หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเวอร์วังขนาดนั้นเลยเหรอคนคนเดียวมันจะแบบ boost ยอดขายได้ขนาดนั้นเหรออ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ ให้ได้ดูอันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือยอดผู้ติดตามของเลบรอนเจมส์ใน Twitter สี่สิบหก ล้านครับ สี่สิบหก ล้านเกือบสี่สิบเจ็ด ล้านอันนี้ใน Twitter นะครับ โพสต์ขี้หมูขี้หมานะครับแค่ฟรี ดับเบิลยู โอ เจ อะไรเนี่ย คนกดรีทวีต หกหมื่น คนเม้นเป็นหมื่นกดไลค์เป็นแสน อันนี้แค่แบบขี้หมูขี้หมาเลยนะครับ ใน ไอ จี มีช่องทางเขามีหลายอันโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยหกสิบแปดล้าน แล้วไปดูลิเวอร์พูลครับ อันนี้คือคนคนเดียวนะแต่ดูลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมีแค่ยี่สิบหก คนคนเดียวมียอดผู้ติดตามมากกว่าลิเวอร์พูล สามสี่ เท่า เขาคือบุคคลคนเดียวนะ แต่เท่ากับทั้งสโมสรลิเวอร์พูลที่มีผู้ติดตามเนี่ยอย่าง Twitter เนี่ย สี่ห้า เท่า นี่คือ ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์อารมณ์แบบเขาคือซูเปอร์สตาร์ของโลกโลกโลกใบนี้คนหนึ่งเหมือนกันอารมณ์แบบโรนัลโดเบคแฮมอะไรแบบนี้เลยนะครับดังนั้นคิดดูว่าถ้าต่อไปเลบรอนเจมส์ร่วมงานกับลิเวอร์พูลใส่เสื้อลิเวอร์พูลโปรโมทเสื้อโอ้โหภาพมันออกไปทั่วโลกเลยนะครับ นี่แหละนี่แหละเราจะได้ประโยชน์ก็ตรงนี้แหละนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe ในช่องของผมนะครับ YouTube โคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ใน ไอ จี ใน Facebook ในแฟนเพจ Twitter ต่างๆนานาไปกดติดตามกันได้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ Liga เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ Premium Craft Pizza พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆแล้วก็รวมไปถึง ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ